อ่ะท่านผู้ชมไปดูช็อตเด็ดนะครับผม เขาได้ปลายักษ์นะครับ ปลาอะไรนะครับ เมื่อกี้ครับเห็นแต่หางนะครับผม ไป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 พี่น้องครับผม เห็นแต่หางนะครับผม ไปลุ้นกันนะครับ ปลาอะไรนะครับผม อุ้ยนี่ครับกล้วยนะครับผม <laughs> ไม่ใช่ครับไปต่อนะครับ เอ้ย <laughs> เห็นตัวแล้ว นวลจันทร์นะครับผม
ถ่ายหน่อยลุงเชียนจับหน่อยจับถ่ายหน่อย
นวลจันทร์นะครับผม
ตับ
เดี๋ยวให้ ท่านถ่ายก่อน
ได้ออกทีวี
นะได้ออกทีวีแล้ว
ออกทีวี
นี่ครับ
ถอดหมวกก่อนเด็กเมียจะไม่เห็น
ยืนแบบตรงหน้าหน่อย
นี่ครับผมนวลจันทร์นะครับสวยๆโอ้สวยงามมากนะครับ very good
3 โล
3 โล <laughs> นะครับ นี่ครับ ปลานี้ไวมากนะครับเร็วเร็ว
เร็วแล้วก็แรงด้วย
ครับผม
แหไอ เบอร์เล็กๆเอาไม่อยู่หรอก
ครับ